ลักปลาขอน
ปลาขอนอะไรรัก
ไปเก่งขวัญ
เสียนซอง
ครับ
ครับผมดูครับผม
เสียนโจ
เห็นตองขี่มาครับ
เสียนตองขี่มาด
โอ้มามาจะไปเบิ้งนี่นะครับเนี่ย
หัวนะ
วันนี้จะมาทำการ เอาปลาขอนครับปลาขอนน่ะเทียนน่ะเทียนเราก็เป็นคนมันก็โดดีละ
ว่ามันเปลงน้ำลงเลย ผมว่าเปลงน้ำลงเลยตีผมว่าเปลงน้ำลงเลยบ่
อืม เพราะว่า ยามหนาวเนาะน้ำมันขอนมันก็ต้องมาหาปูหาปลากิน
แม่นครับผม
ตามวิถี
คือมองด้านได้ยังนี่
นั่งกินบะขาวหลายตุ้มมองด้านเบิด
โอ้มันแตกกันแล้วมันห่าวเนาะมันหนาวไหมที่บ้านเขาก็แบบ
ตอนนี้ไปเกี่ยขี้ต้มอีกบาทนึง
เขากันไปยัง
ผักอยู่
โอ้ย แบบมึงเอ้ย
นี่นะหัวเขาเอาอยู่ในสาดิไหม
โอ้ยก็ปลาดุกเนาะ
เห็ดเลยเดี๋ยว
เฮ็ดกับมืออะไรบนเนาะ
เด่นอยู่ในสาเนี่ยแล้ว นี่ไหมมันที่ได้กินย้อนบ่เนี่ยเอา
โอ้ มันบ่ขวัญเลย
เก็บผักมาอย่างดีนี่ไหม
โอ้จะบอกว่าให้ซื้อไปน้ำให้ไปน้ำบอกว่าอยู่วงมาสั่นเห็นบ่
บ้าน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 ขึ้นแล้วก็ช้า พ่นมันยังสั่นโดดอยู่บ่หันนี่ โอ้ย
ไปเปลี่ยนผ้าลุย
เฮ้ยรับมาแล้ว
โจโจลงมาโจ ดอกพอ
ของเงินในเราก็ได้หรอกเราไปซื้อเอง
ป้าดมันเกินขาดแล้วเด้ดิ
เว้ย
เดี๋ยว
สาสาสาอีกหนึ่ง
หาเรื่อยอะไรหน่อยนะจ้าไปโจ
เอาแบบปลาโหลดปลาโหลดปลาโหลด
ว่าว่านั่น ตัวคอน้อยสองสามตัว
ปลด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 
ปวดนะ
มาไปมาขยายเนี่ยไปไป ลูกพ่อไปเลย
โจอาปากกว้างเทียน
เรื่อง
เบื่อแล้วเบื่อแล้วสารไว้ต้อง นี่นี่กูเหยียบไปแล้วดิ
เฮ้ยว่าเว้ย
อ๋อ ที่ไหนปะ
อยู่กลางตีนนั่น
เห็นไหม
โอ้ไม่ทำไม่อยู่ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่แม่ปลาแม่
โอ้นี่นี่ปลาดุกปลาดุก
เอ้า
โอ้ยปัญญาอ่อนนี่หลีว่ะ
ตัวนี้แม่นเรียนเลย
นี่แม่นี่แม่ตัวนี้ก็อยู่นี่อยู่นี่แม่
ต้องแต่ว่าทำมึงกันเนี่ย
เนี่ย
เอาตัวอยู่นี่โป้ตีนนั่น
ทางนี้ป่ะ
อืม
โอ้ ที่เอาไงเนาะ
ปลาดุกปลาดุก
ปลูกปล่อยไปเลยน่ะปล่อยไปไปเลยไปเลยปลูกเอ็นนี่นั่น
ปลาดุกเก็บปลาดุกไปเก็บ
ไปลักไปอุ้ยไม่ต้องปลูกเอ็นเนาะ
เรียบร้อยพอ เป็นยังไงก็พวกย่างได้นี่พวกย่างพวกว่าได้ตีกลอง
นั่นเดี๋ยวติวเข้มไปได้หมดแล้ว
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
ตื่นแล้วเช้าพุ่นเนาะ ตื่นแล้วเช้าไปทากันโอ้ย
พวกย่างว่าทีนี้พวกหนึ่งได้ย่าง พวกย่างพวกตีกลองแต่ว่าตอนนี้ดังไฟบ่ติดนี่
แต่ว่าเขาค่าย เป็ดเป็ดว่าตายเป็นขามคว้างเนาะ
ผมข้าวเสือ
เมื่อวานเมื่อวานขึ้นปะ นี่ขึ้นตึงเลย
อืม
น้ำเงินประวานขึ้น
ผักกระแยงนะตองกลัว
โอ้ยไปหาเสพวกยังนั่นนี่
โอ้ยนี่นี่กูถือกินอยู่นี่มันหอมอยู่ดิ
ถ้าจะว่าพวกยังแห้งเอามาแช่น้ำมันจะเขียวเลยเพื่อน
เว้ยมันหาตัวกูเลยเถอะ
นั่นแหละ พวกยังแห้งไปแต่ว่ามันหอมเลยเอามาแช่น้ำเล็กน้อยมันเตือน
ไปห่อเฟียงหอมยังไงมาโปะลงเตานี่ก็ได้
กูอยู่ผิดทางบ่
มันมีแววอยู่
มันมาตัดเฟียงสดใส่อยู่นี่ไปเอาเฟียงแห้งมาพุ่นอยู่พุ่น
ดินดินมันสุ่มนะตัว
จูดขึ้นแล้วเอาฟื้นหน่อยเต็งไว้บัดนี้
ต้มไปเนี่ย
มันมาหน่อยนี่
เต็งเลย
น้อยนะ
เดี๋ยวมันดีเอง
น้อยนะจ๊ะ ตอนน้ำไม่ได้สามมันก็ใส่อยู่ไปนะแต่คือมันก็คุณฟังหรอวะ มึงเอามาล้างล้างล้างนี่บ่
เออ
ปริมาณมันเด้เอาไม่กันนะบอกโยพาไปเที่ยวเสกก็
ไปบางแสนดิ
เที่ยวบางแสน
เขาเพื่อนเพื่อนมันเนาะ
อาจไป
เดี๋ยวปังหัดไปก็
เต็มกระป๋องโอ้ยเต็มกระบะ
ไปครับเพื่อนฉี่ยุ่นผู้แบบก้อนที่หอดอัน
พอจะควางไหมได้เงินไปจักบาทก็
ถ้าเดียว
ได้เงินไปร้อยนึง
ไปซื้ออย่างพวกเนี่ยอยู่นาหานั่น
เออ
ก็นั่นแหละก็เลยเอาเงินไอ้เมียมันแปดสิบบาทให้
อืม
ค่าขนมไปเลย
นี่เบิดเลย
หมด
แผลแผลนี่ thank you
เขาบ่มีได้บัตรที่ไม่ได้บอกให้
เออ เบิดเลยเขาไปทะเลกับว่าได้โจกน้ำเขาอีก
เพื่อจบก็กับของแพง
กับเขาเพียงกับเขาใจเห็นยังไงนะ
แต่บอกบอกแนะนำไม่ได้ซื้อของตรงนี้ไหม
อื
ไปนั่งกินแป๊บหนึ่ง
ม ตูนกับบด
บางแสน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาเข้าใจ
เรียกผมว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปดิมัน
บ่
ว่าไม่ได้คิดว่าจะไหลไปนั่นเนาะ
มันเป็นแผล thank you แผลนี่ เห็นบ่
ว่าแล้วว่าเออเรา เราเคลียร์ไปเลย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งหอดบางแสนเนาะ
แม่ไปร้อยหนึ่งเนาะ
จากไสนี่
ปูเลี้ยวบ้านสงกรานต์บุรีตัวตัว
บ่จาก กรุงเทพ
กรุงเทพ
จากตอกเลย
ชลบุรี บางกะปิครับ
จากบางกะปิ
รามคำแหงรามสาลีครับ
ไปหอดบางแสน เบิดเบิดเงินร้อยหนึ่ง
ครับผม แล้วเดี๋ยว
ไปกับหมู่ บ่เป็นหยัง เข้าใจเฮ้ย
มันจะทำยังวะเขาว่า
ถามบ่สู้โยฟังนี่ละ เอาขอเนื้อขอเนื้ออันผ่านรายการกันนะมานี่ปีใหม่นี่
พี่ไม่มาบ่
อืมมามันมา
โอ้
อยากกินหยังก็
ถ่ายถ่ายที่บ้านแหละ
อยากกินหยังก็
อย่างเนี้ยไม่นอกไม่ใน
อยากย่างเนื้อเด้อ ไม่นอกไม่ในเด้อโยเอ้ย
กินไม่ได้เลย อย่างพวกอย่างกันเพราะเป็นแบบไหมเกียมไหม
สรุปแล้วถ่ากินน้ำมัน
นี่มัน
เออ
กระทานั่นนะถาม เนาะเปลี่ยน
กินน้ำผู้ใดใส่น้ำผู้มีเหรอเตี้ย เบิดปีโอ้ยเถียดไทยเออ
ต้มไหมตัวใหญ่ไหม
ยันสารบ้านซองกูก็มีอยู่ดีๆอยู่เด้
นี่นี่สองตัวเลย บางอย่างดิ
มึงมักยาก
เพื่อนช่วยเพื่อนครับพี่ พี่น้อย
เปลี่ยนยอนมันนี่ล่ะนี่นี่ โอ้ พี่ตะโปกดัก
ตัวขอท่า
ล่างพักล่างพักว่าสิ
โอ้ยป่าท่านสุก
อาเผาปะคอ
ทีเด็ดเลย
มาเด้อขับมาเด้อ
อืม
เว้ยก้อยจะกินก้อยปลา บ่า
หันไปกระเดือดหน่อยไปเศร้า
สองร้อยสี่สิบห้าหัวใจ
มีตัวบช่อนไหม
ถ้าไหนพอสว่างพันใจนี่กูเกียกตมเลยเหรอ
ของพันใจเป็นเงินอะไรของหลายบาท
เออเกียร์เย็นเกียร์เย็นนี่
อยากเลยครับ
บ่เป็นเงินหลายบาทเลยจิ
โอ้ยหายแล้ว
บ่ได้หลายบาทอะบ่ได้หยังความ
แต่ว่ามันโปรโมทเขาดิอืม
แต่ว่าไหนพอสว่างพันใจนอนเกียกขี้ตมเลยครับ
มาให้เบิ้งเลย
โอ
อืม
้มาได้กินเขา
โอ้ย
เทเลยครูบา
เอ้ย
นี่
เอ้ย สุดยอด
หาสดสดกินสดสด
ไอ้สวยมาไปยิงเขา
เอฟ ซี ต้มคอ
มิงอาปากครับเองกันนะลมหัวไม่ขึ้นเลยบุญ
เอาตัวตัวรู้อะไรเนี่ย
อืม
ว่าเขาที่เดียวเขาอยู่
ชีวิตเล็ก
รสชาติป่ะ
อ้าหอน
เฮ้ยชีวิตเล็ก
อืม
อืมเต้นแล้ว
ตัวพี่
ว่าไงซาร่า
สูงไม่สิเราสุดท้ายว่ะเลย พี่สูงพี่
โอ้ยแม่
อืม
ตัวบางไว้ผมจะ
กิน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 เขากินเขา
พอจะ
กินเขา
บ่ไรบ่ไรตี
อืม
กินเขา
อืม มันนะ เขา มันมาเขาไปก่อนแล้วให้ได้หันละ
แก้วบกอกบ่เลย
อืม
นี่
นี่ยังเนี่ย
นี่ไหมจะได้บ้องจะได้ไปแดกตอนไหม
นี่มันก็ปิ้งปลาแถวเอง บอกมีบ่นานนี่
ผมมึงจะบอกว่าไง
ฉีกไหม
อ๋อ
บักว่าพ่อจะสำ
โหคือได้มาวะ มึงแต้มบ่
กูเดี๋ยวไปคุยโทรศัพท์ได้ไปพอวะมันบ่
อืม
น่ะ
เล่นเล่นเล่นมาเลยบ่
ไม่เห็นเลย
เฮ้ย
มันลวนเนาะ
ไม่จำ
รวดรวดแทงไงแทงไงเพิ่งเหมือนเข้าไปไหน
อืม อืม
แม่ยังท่านบ่ยมโว้ย
เฮ้ย
กันรถ
เนื้อปลาแบบให้ความหวานให้ความสด
อืม
สดด้วยเหรอครับ
แบบ
สิควายกวางอยู่
โอ้โห
สิควายกวางอยู่ข้างข้างคู่สาเหรอครับ
อือ
จะสดบ่สดเหรอครับ
โอ้โหตัว
ผมไม่หาอะไรนี่อืม
คืออะไร
ผมเป่าลมไปฟังมานี่
สนามโกโก้
แรง
มีซ่อนกลางบ่แม่มันใส่ตะเพียน
เอาละ
นี่ก็คักยังไงวะ
ถ้าช้าใจดิ
เอาอยู่นี่เอาอยู่กลางทงเลย
อืม อืม นึกว่าเจียววะ
มึงสุดยอดเลยตอง
ฮะ
มึงไปหามันวนไว้เติมตอดใครบ่อ่าเพียงพออะไรบ่แล้วต่อใครก็
อืมใหม่เลยมั้งต้องให้กู
เว้ยโมนั่นบ่กินใครเลย
ปลาเผา
อืม กินได้ฮอดกินได้ฮอดเกล็ดยันนี่ปลาเผาอยู่นี่
เว้ยขวดแล้วเนาะ
บ่
อ้ำอ้ำอ้ำบักลาม
เอามันคุยหรอบ่
เออเก่งมากเออ
อืม
ซื้อโอเด้งมาเนี่ย
เป็นหยัง
มึงเคยกินว่าโอเด้งฮะ
เป็นหยังมัน
ขนมไหมตะกี้ไหม
เออบอลเป็นหยังโอเลี้ยงเป็นหยัง
ขนมมันถึกเนาะทุกวันไหม
โอเลี้ยงห่อละสองบาทไหม
มีว่าอย่างเนี้ยโอ้ย
โอ้ยอ่ะ
โอเด้งไหม
ไอศครีมก้นคุกมีบ่เนี่ย
ไม่เดี๋ยวไม่ทิมเนาะ
อืม กูถามแล้วอยู่เท่นึงว่ามันคือมันคือบ่มีใหญ่ คนขายคนมาส่งมันตายตายแล้วเขาเจ้าตายแล้ว
จิงโจ้
อ่า
อืม
โซดังๆกันนะตัว อืมบักยัน
อืม อืมว่ามียังแต่ว่าตัว
บ่มีปลาหลวดเนาะสมัยสมัยเนาะ
เอาปลาหาอย่างกับปลา
ส้ม ใช่คำป้อม
อืม
ถ้าก็มันบวกอย่างนี้เด้อ
โอ้ยสุดยอดเนาะตัวโอ้ตัว ใส่ดิ
อืม
เอาหัว
โอ้กูบอกกินอย่างเสียใส่บ่คอ
กูกูบ่มาคือกัน
ไม่หนามุน ไอ้
พอครับ อี พี นี้ ก็จะประมาณนี้กินข้าวนะครับ หาสดๆกินสดๆ
กินเขาวเนี่ย
เช้าเช้าป่ะ
สมยุงเทพบ่ได้กินน้ำหรอก
อืมกินก่อนเด้อเด้อ
มาเพิ่งกิน
<laughs> ปีใหม่จังมากิน
อืม
แต่ว่าก็ดิพยายามกินให้มันเบิดก่อน
อืม
พออยู่กรุงเทพสิขึ้นมา
เฮ้ย
<laughs> ลาแล้วมื้อนี้สวัสดี
สวัสดี